ห้าหมายเลขหนึ่งแฮนซัมบอยรุ่งโรจน์ซองหมายเลขสามหมายเลขสองบันไดแก้วสมคิดซองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามยอดรักภูเรือเจนภพเพิ่มสี่ปอนด์ซองหมายเลขห้าหมายเลขสี่คุณชัยณรงค์โชคดีลดสามปอนด์ซองหมายเลขสี่หมายเลขห้าปอนเตียกวัชรพงศ์เพิ่มสิบปอนด์ซองหมายเลขสองค่ะ
ม้าแข่งเที่ยวที่ห้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้วขณะนี้ม้าแข่งในเที่ยวที่ห้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยม้าแล้ว มากแล้วขณะนี้บันไดแก้วเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สองถัดไปเป็นแฮนซัมบอย ยอดรักภูเรือแล้วก็ปอนเตียก ที่ป้ายสี่ขณะนี้บันไดแก้วยังเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สองยอดรักภูเรือที่สามถัดไปเป็นแฮนซัมบอยและปอนเตียก คนไปสามขณะนี้บันไดแก้วเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สองแฮนซัมบอยที่สาม ถัดไปเป็นยอดรักภูเรือและปอนเตียกไปที่บอกทางตรงขณะนี้ บันไดแก้วยังเป็นตัวนำคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สองแฮนซัมบอยประกบได้เป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้ บันไดแก้วเป็นตัวนำแฮนซัมบอยเป็นตัวที่สองคุณชัยณรงค์เป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่ห้าบันไดแก้วหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดแปดหกวินาที แฮนซัมบอยหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดสองหกวินาที คุณชัยณรงค์หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดแปดสี่วินาที